สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มาชมการไล่ต้อนสองเซียนออนไลน์อยู่มือนะครับสามกระดานแรกสู้กับเมนี่ครับ เมนี่จอมแรกนะฮะจอมแรกวันนี้มาชมกระดานที่หนึ่งนะครับ วันนี้เธอจะมาแลกกับมหาเก้าเหมือนเช่นเคยนะครับ นะครับถ้าเป็นนักมวยก็เรียกว่าแลกหมัดกันเต็มที่นะครับลุย ไม่ช้านะครับ เป็นการ เดิน ชนิดว่าเหมือนไม่คิดนะครับแต่ว่า แต่ว่ามหาเก้าก็ต้องคิดนิดนึงนะครับในฐานะว่าเป็นผู้ เป็นผู้เล่นสดๆนะครับส่วน มหาออนไลน์นะก็ตั้งไว้เป็นเกมมาตรฐานของเขาไว้นะครับ ก็เป็นชื่อเมนี่นะครับสำหรับผู้ที่แข่งกับมหาเก้า ในแมตช์นี้นะครับ ซึ่งก็แข่งขันกันมาเรื่อยๆนะครับ คราวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มหาเก้าได้ ถึงฮอตแล้วนะครับเข้าฮอตได้แล้ว ก็ได้ภาษีกว่า นะครับอันนี้ก็แรกที่จะเข้าฮอต <coughs> แต่ว่าก็ต้องเส้นฟรีสักตัวหนึ่งนะครับในสองตัวนี้ นะครับเส้นฟรีแล้วนะครับเมื่อเส้นฟรีแล้ว โอกาสที่จะ รักษาโอกาสที่จะ ได้คืนมานั้นยากยากมากนะครับ มหาเก้าเนี่ย เป็นผู้ที่ถ้าได้เปรียบแล้ว ยากที่ใครจะ สามารถเอาคืนได้นะครับ มหาเก้ามีหมากสองตัวแล้วยังไงก็ได้เปรียบ นะครับหรือจะว่าอย่างหนึ่งก็คือ ชนะแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นนะครับในเวลานี้มหาเก้าเข้าฮอตสองตัวแล้วครับ เข้าสองตัวแล้วยังไงก็รอแลกแน่นอนนะครับ รอจังหวะการแลกก่อนนะครับ เมนี่ก็จะหาทางหนี ก็สุดท้ายหนีไม่พ้นหรอกครับเพราะลักษณะนี้ นะครับถึงแม้เวลาจะ ไล่ นะคือหมายถึงว่าถ้าต้อนไม่อยู่ก็เสมอกันนะครับอันนี้มหาเก้าก็กำลังไล่ต้อนเมนี่นะครับมาถึงเวลานี้ไล่ต้อนจะอยู่หมัดแล้วล่ะครับ นะนะไปตรงนี้แล้วนะครับ โดนต้อนนะครับตอนแล้วครับมหาเก้าก็แลกกินแล้วก็ชนะในกระดานที่หนึ่งนะครับ เป็นฝ่ายชนะกระดานที่หนึ่งสู่กระดานที่สองครับ กระดานที่สองเป็นอย่างไร มา แลกไม่ช้านะครับ เล่นเอาใจคนชมนะครับ ไม่ต้องคิดนาน แต่ว่าก็ด้วยความชำนาญก็อาจจะ บางครั้งก็พลาดนะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่พลาดนะครับเพราะชำนาญอยู่แล้วในเรื่องการเดินนะครับ อืมแป๊บๆก็จะได้เข้าฮอตแล้วนะครับ รอดูจังหวะเข้าฮอตนะครับถ้าเข้าฮอตได้ ประโยชน์ หรือว่าไม่ถูกแลกคืนก็ ก็ต้องเข้านะแต่เวลานี้ยังไม่เข้านะครับ ยังไม่เข้าอ๋อเข้าแล้ว ตัดสินใจเข้าฮอตนะครับ เมื่อเข้าฮอตแล้วก็หาทางกิน เพราะหมากฮอตคือหมากที่ทรงอิทธิพล ผู้ที่เข้าฮอตได้ก็โอเคนะครับ อืม ลองดู จะกินยังไงนะครับเมื่อเข้าฮอตแล้ว จะแลกยังไงให้ นะครับอย่างน้อยก็กินสองแล้วนะครับอืมกินสองแล้ว เมื่อกินสองดูหมากที่กระดานมหาเก้าได้เปรียบนะครับได้เปรียบ เมื่อได้เปรียบก็ยากที่ใครจะ คืนความได้เปรียบนะครับ ไม่มีทางที่จะได้เปรียบแน่นอนนะครับไม่จะได้แก้ไขได้ ดูนะครับดู ทำไงนะครับ เซียนเมนี่นะครับ มหาเก้าให้ให้กินแล้วก็ตัดเส้นทางเข้าฮอตแล้วนะครับ เมนี่ก็ไม่มีทางที่จะเข้าฮอตได้อีกนะครับ ดูนะครับเมนี่ไปไง เพื่อตัดปัญหาให้กินตัวนี้ซะ ปราบนี้นะเมนี่ก็มาไม่ได้สกัดมาไม่ได้แล้วครับ นำห่างสองศูนย์ครับไปสู่กระดานที่สาม มากระดานที่สามครับ เป็นยังไงเมนี่ นะครับกระดานสุดท้ายแล้วนะครับคราวนี้แข่งขันสามกระดานสำหรับ เมนี่นะครับ วันนี้ตั้งใจจะแข่งขันกับ เซียนสุชาติอีกสามกระดานนะครับในวันนี้แหละครับในรอบนี้ นะครับลองดูเพราะว่าใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสิบสอง นาทีห้าสิบสามวินาทีประมาณนั้นนะครับ นะใช้เวลาไม่นาน นะครับแลกไปเรื่อยๆนะครับต่อสู้ เข้ามากินก็ ให้กินนะครับ ให้กิน ช่วงนี้ก็ ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ เรื่องการปราบเนี่ย มากสุดยอดมากนะครับก็ เปิดทางให้มหาเก้าได้เข้าฮอตแล้วนะครับ เมื่อมหาเก้าได้เข้าฮอตก็ได้กินฟรีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เมื่อได้กินฟรีแล้วความได้เปรียบก็เกิดขึ้นทันทีนะครับนะแบบนี้ก็แย่เลยครับต้องให้กิน แหลกกินสองนะครับ จบแล้วครับ จบแล้วสำหรับกระดานนี้นะครับ นะครับยังไงก็ ไปไม่ได้แล้วล่ะ จบแล้วครับสำหรับกระดานสุดท้ายของเซียนเมนี่นะครับ มหาเก้าชนะไป สามศูนย์ ครับ ต่อไปก็พบกับเซียนสุชาตินะต่อกรกับเซียนสุชาตินะครับท่านนี้ก็แข็งแกร่งนะครับ มากระดานที่หนึ่ง นะครับลุยกระดานที่หนึ่งครับ เพื่อให้แข็งแกร่ง นะฮะ คราวนี้ก็ท้าประลองฝีมือเลยนะครับ นะ ต่อกรกับท่านอีกที นะครับ อ่ะแลกไว้ก่อนนะครับพอเป็นกระสายยา <laughs> กินสองก็เท่ากับการทำลายฐานนะครับ กระดานที่หนึ่งนะครับนี่เป็นกระดานที่หนึ่งสำหรับเซียนสุชาติ นะครับ อืมเซียนสุชาตินี่เปิดโอกาสให้มหาเก้าได้เข้าฮอตแล้ว นะครับอืม เมื่อได้เข้าฮอตนี่ก็ลำบากหน่อยนะครับ ลำบากหน่อยนะได้เข้าฮอตนะครับ อืม อืม ยังไงก็ลำบากครับ อืมต้อง ต้องกินนะครับพอกินแล้วก็ถูกแลกคืนสองตัวนะครับ ถูกแลกคืนสุดท้ายก็ไปไม่ได้แล้วครับ กระดานที่หนึ่งนี้ มหาเก้าขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ไปสู่กระดานที่สองครับ กระดานที่สอง นะครับกระดานที่สอง คำนี้ใช้ ความคิดสักหน่อยนะครับกับเซียนสุชาตินี้ทำ ไม่ระมัดระวังนะฮะสุรุ่ยสุร่ายในโดนกิน นะครับ นะครับ ป้องกันตัวเองก่อนป้องกันไว้ครับอืม ครับ อืม อืม คราวนี้ลองดูครับ เซียนสุชาติแรกเข้าฮอต แต่ว่าหาเก้าก็ได้กินฟรี เออไม่กินสองฮะกินสองฮะกินสองแล้วได้กินฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็หมากของมหาเก้าก็ มีมากกว่าหนึ่งตัว อ่ายากนะครับถ้ามหาเก้าได้เป็นฝ่าย ได้เปรียบนะฮะยากที่จะ เอาเปรียบคืนนะครับ เรื่องการรักษาความได้เปรียบในมหาเก้านี้สุดยอดนะครับ อืม ระมัดระวังป้องกันนะครับไม่ให้กินฟรีคืนเด็ดขาดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเซียนสุชาติก็จะ เหลือหมากอยู่ หนึ่งตัวนะกับฮอตหนึ่งตัว ห้าเก้าก็ได้ได้กินฟรีนะครับก็ถือว่ายัง หมากยัง หมาเก้ายังได้เปรียบอยู่นะครับ ถึง เซียนสุชาติจะเข้าฮอตได้แต่ แต่คงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ อืม ก็ต้องหลบแล้วคราวนี้นะพอหลบไปปั๊บห้าเก้าก็ เดินสู่เส้นทางเข้าฮอตอีกนะครับ เข้าฮอตสองตัวแล้วก็ ปราบเซียนสุชาติได้สบายนะครับ การเข้าฮอตนี่เราระวังเหมือนกันอย่าให้เขาดักกินฟรีได้นะ นะครับ อืมก็ ทำทีสกัดแล้วนะเราสกัดไม่ได้หรอกครับ อย่างไรก็ต้องเข้าฮอต อืมมาสกัดตัวนี้สกัดอย่างนั้นแหละครับ หาเก้าก็จะไล่ คืนนะครับ โอ้โหอ้าวเดี๋ยวก็ออกออกไปไล่ต้อนคืน อ้าวไปไหนคราวนี้ครับ ต้องหลบแล้ว หาเก้าก็เข้าฮอตนะครับ พอเข้าฮอตเลยเข้าฮอตพอฮอตแล้วมา ยึดเส้นทางสายกลางนะครับเส้นกลางนี่ยึดไว้เส้นหนึ่งก้อน นะครับต่อไปเส้นที่สอง เส้นนี้ ยึดไม่ถูกที่นะครับเขาหลบได้มามาเส้นที่สองมาเส้นยี่สิบสามนะครับหมายเลขยี่สิบสามนี้เหมาะมาก มาไหม อ่าหมายเลขยี่สิบสาม <laughs> อ่าขยับตัวยังไม่ดีอ่าหมายเลขยี่สิบสามยึดพื้นยึดพื้นที่ได้แล้วนะครับคราวนี้ก็ เซียน สุชาติรอดยากนะครับรอดยาก จบครับเซียนสุชาติโดนแลกกินนะครับหาเก้าก็ขึ้นนำสองศูนย์นะครับสองศูนย์นะครับกระดานสุดท้าย มาชมกระดานสุดท้ายนะครับว่าเซียนสุชาติจะตีตื้นคืนมาได้สักกระดานไหม เป็นกระดานสุดท้ายแล้วล่ะครับ โดนนำสองศูนย์แล้ว นะครับ ชมเพื่อสนุกสนุกนะครับไม่มีปัญหาซีเรียส วันนี้ชนะวันพรุ่งนี้แข่งใหม่อาจจะแพ้ก็ได้นะครับสำหรับมหาเก้านะครับวันนี้ก็ จังหวะดีนะครับเดินตรงไหนรู้สึกว่าจังหวะดีที่คู่ต่อสู้พลาดเผลอนะให้มหาเก้าได้ เล่นงานได้นะครับมหาเก้าก็นาน คราวนี้มหาเก้าก็เข้าฮอตได้อีกนะครับ อย่าลืมว่าถ้ามหาเก้าเข้าฮอตได้นี้โอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะ ไล่ต้อนเหมือนที่ผ่านๆมานะยากนะครับ อืม เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้ว อ่านะครับ คราวนี้เอ๊ะมาในลักษณะเดียวกันอีก แบบนี้โดนนะครับ โดน เขาก็ต้องเข้านะครับ เข้ากิน กินสองนะครับ แล้วก็แลกคืน จบนะครับ แบบนี้นะครับ จบไม่มีที่ไปนะครับ มหาเก้าก็เป็นฝ่ายชนะสามกระดานนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายชนะทั้งหมดในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ